ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น พยาศาสตร์กินกับกล้วยไข่หรือเปล่า
ดอกบัวสามดาวของ นามอย นะคะ
ดีบุกใช่ไหม
แต่ละผู้ว่าวันนี้หลังแก้วนั้นมีความภูมิใจ แต่ละผู้ว่าวันนี้หลังแก้วนั้นมีความภูมิใจเยี่ยมเยี่ยมเป็นการบำรุงขวัญเยี่ยมเยี่ยมมัสยิดของอิสลามกระจายอยู่ตามพื้นที่ อยู่ร่วมกันด้วยดี ด้วยความสามัคคีร่วมใจ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต่อไปนี้เป็นการแสดงลำตัดศิษย์หวังเตและแม่สีนวลจากโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ หนูก็ขอมาต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
สักครู่นะครับ ร้อยอสพอเพียงอำเภอลาดหลุมแก้วที่อยู่ด้านหลังอำเภอค่ะ ค่ะเรียนเชิญรับชม
เป็นเห็ดนะครับเป็นเห็ดพอเพียง
ต้องเปิดป้ายอย่างนี้ เปิดป้ายเลยครับ
แรงๆนะครับ ไม่ขาดครับเทสหลายรอบแล้วครับท่านครับ
เปิดให้นายดูเห็ดหน่อย
บล็อกเพื่อความเย็น อันนี้เป็นเห็ดหูหนูที่ว่าปลูกยาก ลดความดันแก้ไขมันในเส้นเลือด
นี่เห็ดอะไร
นางฟ้าภูฐานครับ
ที่เยอะมากเลยนะ
โอ้ยตอนแรก ท่านครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านเดี๋ยวผมตัดกล้วยเกลือก่อน
ไม่ต้องเอาไว้กินนี่ไม่ต้อง
เดี๋ยวกล้วยไปไหนเนี่ยฮะ
ขอให้ท่านผู้ว่านะ คือกล้วย7ตำบลของ11หมู่บ้านของพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วครับซึ่งท่านนายอำเภอผมไม่ได้อาใจหรือสพ คือท่านลงไปพื้นที่เจอตรงไหนอร่อยซื้อหน่อมาปลูกเดี๋ยวว่าครับเหนื่อย
แล้วไหน กล้วยตำบลภูฝาง
กล้วยตำบลภูขวางอันนี้ด้านหน้านี่เป็นกล้วยมงคลครับอันนั้นมาจากศาลหลักเมืองของจังหวัดปทุมธานี ด้านหลังนี่มะลิอ่องพันเตี้ยพระราชทาน โอ้ยเหนื่อย ครับ
นี่เขาอนุรักษ์ไว้เหรอ?